แกะออกมาโว้ ว เป็นที่มาของดีไซน์นะทำไมต้องวางตั้ง คือถ้าเกิดจะตอบคำถามที่ว่าทำไมมันฟุ้งกระจายได้ขนาดนั้นน่ะ ก็จะตอบด้วยหลักฟิสิกส์ง่ายๆประมาณนี้ครับ สวัสดีครับผมเป็ดนะครับ และนี่ก็คือ pedpedtv ก็คลิปนี้ครับจะมารื้อของแน่ๆเอาของมารื้อดูนะว่าเฮ้ยข้างในมันแบบทำงานอะไรยังไงทำไมมันถึงออกมาเป็นแบบนี้ได้ จริงๆมีชื่อรายการด้วยนะชื่อรายการอั๊วะชอบรื้อ <laughs> แต่ไม่เป็นทางการนะมีนานแล้ว วันนี้จะมารื้อนี่ครับน่า เฮ้ย มันคือปืน Atomizer นี่เขามีชื่อเรียกว่า Atomizer นะ มันก็แบบเป็น foggy นั่นแหละ ก็ หมุนนี้ออกมาใส่แอลกอฮอล์เข้าไปนะ ปึ๊บ ผมใส่นิดเดียวมันจะเปลือง นี่แล้วก็ยิงครับ one two ว้าว เฮ้ยมันเดี๋ยวผมดับไฟก่อน โอ้โหกลิ่นแรงมาก มา เฮ้ย โอ้โห เท่อะเอ้ยโอ้โหแต่ว่า เท่นะเท่นะเฮ้ยแต่ว่ามันโหมันเปลืองไปหน่อยอะเปลืองแอลกอฮอล์นิดนึงเปิดเบาๆแล้วกัน ว้า นี่ feel ประมาณนี้ feel ประมาณนี้ นี่ตอนนี้ห้องผมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ สะอาดนะ ก็นั่นแหละ มันคือปืนที่แบบยิงออกมาแล้วแอลกอฮอล์มันจะกระจายกระจายใช่ไหมเป็นเม็ดๆฝอยๆ ทีนี้อยากรู้ป่าวว่าข้างในมันแบบทำงานยังไง ถ้าให้เดาก็น่าจะเป็นปั๊มเป็นมอเตอร์อะไรประมาณนี้แหละ แต่ว่าเดี๋ยวจะแกะดูก่อนแล้วกัน ผมอยากรู้นะ ผมเดานะก็จะมีปั๊มมีมอเตอร์ แล้วก็ตรงที่เป็นฝอยๆเนี่ย อ่ะ ตรงนี้เห็นก่อนเลย นี่ อันนี้คือ nozzle มันก็คือปลายปืนอ่ะ เหมือนปลายปืนฉีดน้ำเหมือนปลายปืนฟอกกี้อะไรพวกเนี้ย แต่เนี้ยจะเห็นบ่อยที่พัดลมไอ้น้ำเคยเห็นพัดลมไอ้น้ำใช่ไหมส่วนใหญ่ก็จะใช้หัวประมาณเนี้ย มันก็จะเป็นฝอยๆนะ หรือบางทีก็ตามการเกษตรตามอะไรพวกเนี้ยครับ ตามแบบสร้างหมอกอะไรพวกเนี้ยก็จะใช้หัวแบบนี้ ซึ่งความพิเศษของหัวนี้มันยังไงเดี๋ยวเรามาค่อยว่ากัน ก็ เดี๋ยวผมจะแกะออกมานะครับ ถ้าดูนี่มันจะมีรู น็อตอยู่ ก็เดี๋ยวแกะเลย มา ครับก็นี่ครับเอากระป๋องแอลกอฮอล์นะครับออกมาปุ๊บ จากนั้นก็เอาไขควงมาครับ ขันน็อตออกนี่มีหลายรูเหลือเกิน ขันไปปุ๊บปั๊บปรากฏว่าเจอนี่ครับสติกเกอร์รับประกัน <laughs> คือเอ๊ะจะไปเคลมกับใครเนาะถ้ามันเสียเนี่ย <laughs> ก็แกะออกเลยครับสติกเกอร์บอกสเปคอะไรก็แกะออกปึ๊บ แล้วก็เปิดได้แล้วครับ แกะออกมาโว้ ว้า นี่ข้างในมีความแบบ เนี่ยปุ่มกดเปิดปิดนี่แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ก็ดูธรรมดานะไม่แน่ใจเหมือนกันมันห่อไว้อย่างนี้ไม่รู้แบตเตอรี่อะไร แล้วก็ มาแกะสายไฟออกครับ ปั๊บ นี่แล้วก็แยกส่วนออกมาได้ นี่ตรงนี้ก็เป็น nozzle ตรงปลายที่ยิงปืนออกมานะ โหแน่นหนามากอะ เนี่ยยึดไว้แน่นเหมือนกัน ต่อท่อตรงนี้แล้วก็อันนี้ไฟ LED ครับ ไฟ LED ธรรมดานะไม่ใช่ UVC ฆ่าเชื้ออะไรก็ พยายามทำสีให้มันเหมือนเฉยๆนี่แล้วก็ดึงสายออกครับโหต่อไว้แน่นมากอะ ปึ๊บนี่ออกแล้วด้านล่างก็ออกง่ายหน่อย อันนี้ก็เป็นปั๊มนะครับ ปั๊มที่ดูดน้ำมาแล้วก็พ่นออกไปพ่นมาใส่นี้ เดี๋ยวอันนี้เอา LED ออกก่อนครับ นี่ พ่นใส่ท่อนี้ เนี่ยดูท่อครับท่อมันหนามากอะหนาแปลกๆอะแล้วก็จับเป็นเนื้อซิลิโคนแบบ หยุ่นๆนะน่าจะกันแอลกอฮอล์กัดกันอะไรได้ ไอ้ตรงนี้ก็ล็อกไว้แน่นหนาเลยดู ใช้น็อตล็อกไว้เลย นี่ครับน่าจะล็อกกับ nozzle ไว้ นี่ท่อนี้ใหญ่ท่อนี้ก็บางลงนะครับ อ่ะเดี๋ยวฝั่งนี้เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวมาดูอันนี้ต่อ นี่ครับฝั่งที่เป็นแผงวงจร นี่คือปุ่มกด ว้าปุ่มกดก็แบบนี่มากดอันนี้กึกกักกึกกักตรงนี้นะ <laughs> ปุ่มกดที่แท้ทรูหน้าตาแบบ นี่แล้วก็เอาแบตเตอรี่ออกครับดึงก่อน ดึงยากเหมือนกันนะก็ลองดึงดู นี่เอาแบตเตอรี่ออกไปก่อน แล้วผมก็จะมาเนี่ยครับเอาแผงวงจรตรงนี้ออก ดูก่อนว่าอีกฝั่งมีอะไรนะก็มีตัวต้านทานปรับค่าได้ก็คือปรับแรงปรับเบาเนี่ยแหละ แล้วก็ตรงนี้มีน็อต นี่ผมขันน็อตออกก่อนนะครับ แล้วก็จะพยายามดึงออกมา มันก็ติดนู่นติดนี่นะผมก็แบบไม่กล้าดึงมากครับ กลัวว่าแบบ ดึงออกมาแล้วมันจะหลวมมันจะอะไรเผื่อมันมีกาวติดมีอะไรอย่างงี้เนอะเนี่ยเบื้องต้นมันก็จะ ติดตรงนี้แหละ เนี่ยก็ติดที่ชาร์จแบตอะไรเงี้ยผมก็พยายามหาอะไรมาแงะนะปรากฏว่ามัน ไม่กล้าออกแรงเยอะครับเดี๋ยวมันเจ๊ง <laughs> สุดท้ายก็แบบใส่น็อตกลับไปเหมือนเดิมไม่ต้องดึงก็ได้ตรงนี้ นี่แล้วก็ใส่ปุ่มกลับเข้าไปปุ่มนี่มัน mechanic มันเท่มากเลยนะ เป็นแบบมีรางแล้วก็มีฟินมาอะไรเงี้ยให้มันสไลด์เนี่ยมากดปุ่ม mechanic มันมินิมอลดีผมชอบ แล้วก็ใส่แบตกลับเข้าไปครับ ปั๊บ เรียบร้อยนี่มาดูนี้ดีกว่า มาดู nozzle นะผมอยากรู้ว่า ไอ้ nozzle มันยังไงนะ ก็เอาประแจมาครับ ขันตรงน็อตออกปึ๊บไหนก็เป็นน็อตตัวเมียนะใช้ประแจขัน ก็ออกแรงไปปั๊บโหมันล็อกไว้แน่นเหมือนกันครับแล้วผมก็แบบ เนี่ยใช้ดันยางซิลิโคนออกท่อยางอะนะ ตอนแรกผมดึงท่อยางไม่ออก ปรากฏว่าแบบ <laughs> ดึงไปดึงมาน็อตกระเด็น <laughs> นี่มาดู nozzle ดีกว่า ทางเข้าน้ำก็ใหญ่ๆประมาณนี้นะ แต่ว่าทางออกเนี่ยมันโห ดูดิ รูมันแบบรูมันเล็กมากเล็กแบบ เล็กเท่ารูเข็มเลย ผมก็อยากจะรู้นะว่าด้านในเป็นไงผมก็ไปหา drawing มานี่ก็มาดูเป็น nozzle ทำหมอกนั่นแหละเป็นอีกอันนึงคล้ายๆกันนะไม่ใช่อันเดียวกันนะครับแต่มาดูนี้ไปก่อนก็คือตรงกลางเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นรูทางเข้าใหญ่ๆใช่ปะแล้วก็บีบให้มันเล็กมากๆเลย ซึ่งผมก็เคยทำคลิปนะครับเป็นคลิปแกะ foggy อ่ะคือ foggy กับอันนี้มันก็จะมีความคล้ายๆกันอยู่นะ nozzle ก็จะคล้ายๆกันแต่ว่า nozzle ที่ทำให้มันเป็นหมอกเป็นไออะไรเงี้ยมันก็มีหลายแบบบางอันก็เป็นเกลียวบางอันก็เป็นท่อแบบอะไรเงี้ย แต่ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนครับหลักคร่าวๆก็คืออัดความดันสูงๆครับไว้ตรงทางเข้าแล้วก็พ่นผ่านรูเล็กๆออกไปมันก็จะกลายเป็นไอโดยถ้าดูตามหลักฟิสิกส์ครับมันก็อธิบายได้ด้วยอัตราการไหลของของเหลวที่คงที่ถ้ามาดูภาพนี้จะเห็นแดงๆใช่ไหมครับแดงๆมันก็วิ่งไปเรื่อยๆใช่ไหมแต่แดงๆที่ท่อเล็กกับแดงๆที่ท่อใหญ่ครับจะเห็นว่าปริมาตรมันไม่เท่ากันแต่สิ่งที่มันต้องเท่ากันก็คือมวลครับก็คือดูดแอลกอฮอล์มา1กรัมก็ต้องพ่นออกไป1กรัมเท่าๆกันมวลที่เข้ามาก็ต้องเท่ากับมวลที่ออกไปแต่คุณสมบัติด้านปริมาตรความเร็วความหนาแน่นอะไรเงี้ยครับก็เปลี่ยนไปตามพื้นที่หน้าตัดถูกไหมถ้าพื้นที่หน้าตัดมันไม่เหมือนกันนะครับฝั่งเข้ามันใหญ่ใช่ไหมฝั่งออกมันเล็กถ้าอัตราการไหลของของเหลวฝั่งซ้ายเท่ากับฝั่งขวาใช่ไหมครับสิ่งที่ต่างก็คือคุณสมบัติของของเหลวนะจุดๆนั้นซึ่งเขาอธิบายได้ด้วยสูตรนี้ก็คืออัตราการไหลของของเหลวเท่ากับความหนาแน่นคูณความเร็วของของเหลวคูณพื้นที่หน้าตัดของท่อซึ่งพอเอาสูตรมาใส่2ฝั่งเนี่ยไอ้คุณสมบัติ2อย่างเนี้ยมันก็จะไม่เหมือนกัน ฝั่งที่พื้นที่หน้าตัดท่อใหญ่เนี่ยความดันความหนาแน่นก็จะสูงความเร็วก็จะต่ำส่วนพอมันค่อยๆเล็กลงใช่ไหมความดันความหนาแน่นก็จะต่ำลงส่วนความเร็วก็จะสูงถ้ามาดูภาพนี้มันก็คือตามหลักของเบอร์นูลีนั่นแหละเห็นไหมที่ท่อใหญ่ๆเนี่ยแรงดันก็จะสูงน้ำก็จะดันขึ้นไปใช่ไหมส่วนท่อเล็กๆแรงดันก็จะต่ำแต่ความเร็วก็จะเร็วขึ้นด้วยทีนี้ถ้ามาดูประกอบกับ nozzle ที่ใช้ทำหมอกเนี่ยครับไอ atomizer เนี่ยจะเห็นว่าทางเข้าเนี่ยมันใหญ่มากแล้วมันก็บีบให้ทางออกมันเล็กมากๆแต่ความดันจากพื้นที่หน้าตัดใหญ่ๆอ่ะมันก็ยังอยู่ใช่ไหมครับก็ถือว่ามีความดันสูง แล้วพอมันออกไปสู่พื้นที่ข้างนอกครับออกไปสู่อากาศอะจากพื้นที่หน้าตัดที่มันเล็กมากๆครับมันระเบิดแบบปุ้งกลายเป็นใหญ่มากไปเลยก็คือออกมาสู่ภายนอกอะครับจากของเหลวที่มันแบบอัดกันแน่นแบบควบแน่นแบบจัดๆความดันสูงๆจัดๆเนี่ยพอออกมาสู่ภายนอกถ้าคำนวณตามสูตรใช่ไหมครับความหนาแน่นคูณความเร็วคูณพื้นที่หน้าตัดจากเดิมพื้นที่หน้าตัดน้อยมากแล้วเปลี่ยนเป็นพื้นที่หน้าตัดที่แบบใหญ่มากๆครับไอ้ค่าความหนาแน่นค่าความเร็วมันก็ลดลงแบบลดลงสุดๆเลยถูกไหมจากของเหลวที่มันอัดกันแน่นเกาะตัวกันใกล้กันสุดๆบีบๆสุดๆค่าความหนาแน่นมันลดลงแบบมากพอมันออกมาข้างนอกของเหลวมันก็ ฟุ้งกระจายแบบมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับก็กลายเป็นหมอกอย่างที่เราเห็นนะครับเป็นไอแบบเล็กๆๆๆอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดจะตอบคำถามที่ว่าทำไมมันฟุ้งกระจายได้ขนาดนั้นน่ะ ก็จะตอบด้วยหลักฟิสิกส์ง่ายๆประมาณนี้ครับก็คือมันเปลี่ยนจากพื้นที่หน้าตัดที่เล็กมากๆอ่ะเป็นใหญ่มากๆความหนาแน่นของน้ำของของเหลวเนี่ยมันก็เปลี่ยนจากแน่นมากๆกลายเป็นกระจายมากๆออกมาเป็นแบบนี้ประมาณนี้ก็เดี๋ยวเราไปประกอบกันต่อนะ นี่ครับก็เอา nozzle ครับใส่ล็อกเข้าไปตรงนี้ก็เป็นตัวปลายปืนใช่ไหมแล้วก็ล็อกน็อตเข้าไป นี่ล็อกแน่นหนามากนะเพราะว่ามันต้องรับแรงดันสูงๆใช่ไหมครับถ้าเกิดล็อกไม่ดีเนี่ย ไอ้ nozzle นี่มันจะกระเด็นไปปิ้วไปไหนก็ไม่รู้นะ เนี่ยก็ใส่ท่อเข้าไปท่อนี้ก็อย่างหนาครับรับแรงดันสูงมาก ก็เสียบเข้าไปปึ๊บ แน่นจัดๆนี่ล็อกอย่างดีนี่แน่นแล้วครับ ต่อมาก็มาดูนี่ครับมาดูปั๊ม ปั๊มนี้ก็เป็นมอเตอร์นะครับเป็นมอเตอร์ไฟฟ้านั่นแหละ6โวลต์ ก็ไม่ได้ใหญ่มากอะไร ซึ่งข้างในเนี่ยก็เป็นมอเตอร์ไปหมุนใบพัดนะครับใบพัดก็จะหมุนปั๊บแล้วก็ผันน้ำมาไอ้เรื่องมอเตอร์ลึกๆเดี๋ยวค่อยว่ากันคลิปต่อๆไปนะ คลิปนี้ก็ประกอบไปก่อนนี่ก็ประกอบไปใส่ LED ปึ๊บ เนี่ยใส่ล็อกให้มันพอดีแล้วก็เสียบเข้าไปตรง มอเตอร์นะครับ แล้วก็มอเตอร์ก็เนี่ยล็อกไว้อย่างแน่นหนาจากนั้นก็ประกอบเข้าไปเดี๋ยวผมจะเสียบสายนะครับก็จะมีบอกว่าเฮ้ย LED เสียบตรงนี้ขั้วบวกขั้วลบฝั่งนี้มอเตอร์เสียบตรงนี้ขั้วบวกขั้วลบเสียบฝั่งนี้ ขั้วบวกส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีแดงครับขั้วลบเป็นสีดำ ขั้วบวกสายแดงขั้วลบสายดำก็เสียบเข้าไป เสียบเรียบร้อยปั๊บก็ประกบเข้าไปก่อน นี่ผมพยายามจะประกบก็เทปรากฏว่า เฮ้ยเหมือนมีน้ำเหมือนแอลกอฮอล์มันรั่วออกมา ก็ เอาขวดออกมาก่อนครับ เนี่ย ก็งงครับมันรั่วออกมาได้ไง เหมือนกับว่าแบบ มันมีรูมันมีอะไรเนี่ยครับ ผมก็มาดู เนี่ยฝาครับมันมีรูคือ มันดูดแอลกอฮอล์ออกไปใช่ไหมก็ต้องมีรูให้อากาศเข้ามาแทนที่ มันก็เลยปิดสนิทไม่ได้ เพราะฉะนั้นเวลาวางมันเลยต้องวางตั้งก็เป็นที่มาของดีไซน์นะทำไมต้องวางตั้ง เจ๋งดีเจ๋งดี เนี่ยแล้วก็ทดลองว่ามันฉีดได้ไหมก็ฉีดได้นะแล้วก็ ทำงานได้ก็ขันน็อตให้เรียบร้อยครับ แล้วก็ประกอบกับฉีดดูว่าใช้งานได้ไหมถ้าใช้ได้ก็เสร็จครับ อ่ะก็ประกอบกับเสร็จแล้วนะครับนี่ใช้งานได้ ฉีดเป็นปืนฉีดน้ำนะ <laughs> ก็เจ๋งดีนะแกะออกมาแล้วก็เห็นแบบกลไกลึกๆเลย ทำให้รู้ว่าเฮ้ยทำไมต้องตั้งเพราะถ้าวางนอนมันจะรั่วเพิ่งรู้แล้วก็เห็นปั๊มข้างในนี่ผมรู้แล้วว่ามันใช้ปั๊มอะไรแล้วก็พิเศษสุดเลยคือสายยาง สายยางเจ๋งมากจริงๆก็พอทำเสร็จแล้วก็เฮ้ยผมนึกถึงคอนเทนต์เก่าผมเป็นคอนเทนต์แจ้งเกิดเลยนะคอนเทนต์แกะปืนฉีดน้ำหรือปืนฉีดน้ำเหมือนกันดูว่าข้างในปืนฉีดน้ำเป็นไงแต่นี้ก็แบบเฮ้ยทันสมัยตามยุคตามสมัยนะสงกรานต์เล่นปืนฉีดน้ำไม่ได้ใช่ไหมก็มาแกะรีวิวนี้แทนนี่จริงๆกลับมาทำแนวเนี้ยเพราะว่าล่าสุดผมเพิ่งไปโครงการนี้มาครับ Learning for Change ก็เป็นโครงการที่สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะครับคือทีแรกจะเป็นแคมป์ รวมยูทูบเบอร์ที่แบบสาย learning สายนี่ให้ความรู้แน่ประมาณ10ช่องเนี้ยไปอยู่ด้วยกันแต่เผอิญว่าติดโควิดก็เลยเป็นเหมือนเรียนออนไลน์ครับแต่ก็ดีได้เรียนกับวิทยากรที่แบบสร้างแรงบันดาลใจดีมากเลยนะทำให้แบบผมนี่กลับมาทำคอนเทนต์ที่เรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจแรกนะแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นตัวตนผมที่สุดแล้ว อันนี้เขาก็ถือว่า encourage ให้ผมกลับมาทำแล้วกัน ขอบคุณนะครับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ก็ทำให้ผมกลับมาแบบ ว้า อันน่าอันน่า <laughs> สนุกกับการทำคลิปอะไรแบบนี้นะโอเคครับสุดท้ายฝากกดไลค์กด Subscribe เป็ดเป็ด ทีวี นี่มี Facebook อะไรก็ไปตามได้ขอบคุณ YouTube ด้วยครับ Learning for Change ดีมาก Camping สุดยอดนะคลิปนี้แค่นี้เจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย